โอ้โห MV นี้ชื่อเพลงว่าเข้าใจไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
บรรยากาศตั้งแต่เช้าเลยคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
หรอ
เข้าใจไม่ตรงกันคนนึงก็เอาอย่างคนนึงบอกอย่างคนนี้บอกอย่างคนนึงเต้นท่าหนึ่งอีกคนนึงเต้นท่าหนึ่ง
ยังไง อ๋
<laughs>
สมชื่อเพลงเลยครับ
อ
อืม
เข้าใจไม่ตรงกัน
อ๋อเป็นคอนเซปต์
เป็นคอนเซปต์เลย
เออ ค่ะ
เดี๋ยวมิ่งกับเพลง
อืม
อยากให้พูดถึงท่าเต้นนิดนึง
เนี่ย
ฮะ
อยากให้พูดถึงท่าเต้นนิดนึง
คนนี้พูดถึงท่าเต้นได้
อ่า
เพราะ
ไม่เคยเห็นพี่ต่ายเต้น
พี่ต่ายแนะนำตัวก่อนเดี๋ยวกล้องไม่รู้ว่าพี่ต่าย
สวัสดีค่ะต่ายอรทัยนะคะ
เออ
เว้ย
พูดถึงท่าเต้นนิดพี่ต่ายเป็นไงบ้าง
น่า
โห โหคุณบี้ส่งมาอย่างนี้เลย
ใช่เขาเป็น expert ในเรื่องท่าเต้น
โอ
เออ
เรื่องท่าเต้นเนี่ยเราต้องให้เขา
้ย
เออ
สามารถบรรยายทุกรายละเอียดและลีลาได้หมดเชิญครับ
ฟรีเต้น
ไม่เลยไม่สามารถ
โชว์สเต็ปครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อ่าจริงๆก็ไม่ถึงขนาดครั้งแรกครั้งแรกจริงๆคือเวทีคอนเสิร์ตของพี่ก๊อตจักรพันธ์
อ่า
อันนั้นต้องขอบคุณพี่ก๊อตมากๆเพราะว่าให้โอกาสน้องได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ ตอนนั้นครั้งแรกแล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองก็มี
อืม
dance มีอะไรด้วยแล้วก็ไปงานโชว์คอนเสิร์ตของตัวเองก็ได้ร่วมกับแดนเซอร์บ้าง
อืม
อืม
มีบางเพลงในอัลบั้มของตัวเองแต่ว่าน้อยมาก
อืม
นับไม่ถึงห้าไม่ถึง10เพลงด้วยซ้ำค่ะ
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็น MV แรกในชีวิตที่ได้แบบต้องเต้น
เคลื่อนไหวเยอะที่สุด
จริงๆแล้วผม
อ่า
ต้องยืน
ก็
ปกติเรายืนสวยๆแล้วก็แดนเซอร์ก็ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ได้ อ่า
<laughs> ถือว่าเยอะอะถือว่าร่วมเยอะถือว่าร่วมเยอะแล้วก็มาร่วมกับ เขาก็สาย
พี่บี้ด้วย
dance อยู่แล้ว
ทำไมคุณไม่ขอบคุณผมบ้างผมให้โอกาสคุณมาเต้น
อุ้ยต้องขอบคุณคุณบี้ด้วยสิคะใช่
ไหลเลยไหลไหล
เออ
ขอบคุณอ่ะโอ้
อันนี้พี่บี้เขามีการคายตะขาบอะไรให้เราในเรื่องของการ dance ไหมคะ
<laughs> คายไหมอ่าคายแบบมาสอนเลยจริงๆไม่แต่ว่า
โอ้โหเฮ้ยมาด้วยกันเปล่าวะเนี่ย
<laughs> คือ เดี๋ยวก่อน
ก็จริงนะ
อยู่ในห้องอ่าอยู่ <laughs> อยู่ในห้องซ้อมเราก็จะเห็นว่าเออความตั้งใจของเขาเขาจะเก็บรายละเอียดตั้งแต่วันแรกเลยที่ครูสอนเขาก็จะแบบถ้าหรืออย่างเราคือไปเราก็จะจำแค่ว่าซ้ายหรือขวาแต่ของเขาก็จะเก็บหมดเลยอันนี้คือแอบเก็บกับเขาว่าเออเป็นคนหนึ่งที่เก็บรายละเอียดดีมาก
อ๋อ อืม อืม
ธรรมดาจ้ะธรรมดา
อื
เรียกว่าเป็น professional เนาะพี่บี้
ม
ครับครับ
professional ค่ะ
เป็นครูของทุกๆคนในวันนี้
เป็นครูของทุกคนในเรื่องของการเต้น
ค่ะ เต้น
เอาว่าจริงๆวันนี้เขามีครูมาด้วย <laughs> เดี๋ยวเขาจะเตะเอา
เออ
ครับ
อะอย่างส่วนน้องมะปรางล่ะคะทำไมเลือกน้องมะปรางมาร่วมถ่ายทำ MV ในวันนี้
อ้าวน้องเขาน่ารักไหมล่ะ
เออ
เออ
น้องก็สวยไหมล่ะ
สวย
เวลาไปเต้นทองหล่อเจอเขาไหมล่ะเจอ นี้แหละเหตุผลมันครบ
อ๋อ
มันครบแล้ว
ก็คือพี่บี้อยู่อีกโต๊ะหนึ่งมะปรางอยู่อีกโต๊ะหนึ่งแล้วไปเจอกัน
เราเห็นไง น้องคนนี้สวยน่ารักเต้นได้แต่ว่าไม่ได้เจอการเต้นเข้าทางโทรทัศน์เลยนะ
อ่า
อ่
อ่า
ก็เจอแถวทองหล่อ
า
เออ
อะไรนะ ผมรู้ว่าเขาไปผมติดอะไร
ไปทำไมไม่เท่าไหร่ไปกับใครคะ
เอ
เฮ้ย
อ
เพื่อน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 
อืม
อ๋อ
ไหนบอกว่าอยู่วัดไงคะ
อืม
<laughs> เอาละ
ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี
ไม่จริงๆว่าเห็นผลงานของเขา
ค่ะ
ในเรื่องของละครเนี่ยเราเวลาเราดูละครเราจะรู้ว่านักแสดงคนไหนมีการขยับได้ดีถูกไหม
อ่า
แล้วเราคิดว่าเขาน่าจะเต้นได้ประกอบกับเขากำลังทำYouTube
อืม
มะปรางจับไมค์เขาก็ต้องรู้จังหวะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนชอบสนุกสนานอยู่แล้วอ่ะเรารู้สึกได้แล้วก็เลยคนนี้น่ารักดีก็เลยเอามา
อ่า
เออ
โอ้ก็ ตอนแรกก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอได้มาถ่ายทำเนี่ยค่ะ มีการเต้นด้วยตกใจกว่าเดิม เพราะว่าจริงๆ
อืม
ไม่มีใครเคยเห็นหนูเต้นแบบในแบบที่จริงจังมีครูมาสอนหรือว่าออกสเต็ปที่แบบต้องพร้อมคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยไม่รู้ว่าเราเต้นพร้อมคนอื่นหรือเปล่า
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าเราก็เต้นไม่ค่อยพร้อม
อืม
<laughs> แต่ว่าเราก็เหมือนไปด้วยกันได้ดีค่ะ
<laughs> อ่
อื
อ๋อเป็นนักเต้น
า
ม
นำ
ไม่นำดนตรี
ดนตรี
เออนักเต้นนำ
<laughs> ผัดกันนำแต่ว่าก็สนุกสนานค่ะ พี่บี้เขาก็ทำให้ทุกคนไม่เครียด
อ่า
ใช่เอออันนี้ข้อดีอีกข้อหนึ่งของบี้เพราะว่าแต่เองคือตามผลงานตั้งแต่ประกวดตั้งแต่มีเขาเรียกอะไรอัลบั้ม
ยังไงคะ อืม
ละครอะไรต่างๆก็เป็นคนหนึ่งที่นี่แฟนเพลงนะ
น่า
แล้วก็คือ มาทำงานร่วมกันครั้งแรกไม่คิดว่าจะพลังเยอะมากสวัสดีทุกคนนี่คือได้ยินตั้งแต่ปากซอยมาเลย <laughs> จริงพลังเยอะทำให้ทุกคนแบบตื่นแล้วเราก็ทำงานร่วมกันสนุกค่ะ
<laughs>
มี energy
อืม
energy เยอะมาก
อืม
เอออ่ะ MV วันนี้จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่คะพี่บี้
ฝากนะ เดือนมีนาคมนี้ GMM Gaming Official อ่ะ
อ่ะ
ฝาก MV เพลงเข้าใจไม่ตรงกันด้วยนะคะ เดือนมีนาคมนี้ที่ GMM Grammy Official ค่ะ
เอ
เห็นไหม
มันไม่พูดคำว่า
อ
YouTube ด้วยเหรอไม่กดไง
YouTube GMM Grammy Official ค่ะ
เออ
หนึ่งวันกี่วิวดีคะ
หนึ่งวันกี่วิวดีครับ
วิขอวันละ
ฝากแฟนๆของพี่ต่ายแฟนๆของพี่ต่าย
สักมือละล้านเลยพ่อจ้า
แฟนๆของมะปรางจับไมค์
อ่า
ค่ะ ฝากไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะแชร์ทุกช่องทาง
ไม่ใช่วันหนึ่งกี่วิวคำถามเขาเมื่อกี้
ก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวก็ต้องบอกว่าแชร์เยอะๆ แล้วก็ดูกันเยอะๆ ขอสักล้านวิวไปเลยค่ะ
เออ
เย้
เย่